กีเหรอ
อืม ใช่เป็นตรงกี่
วันนี้นะคะ พาทุกคนมากินไก่ต้นตำรับบุญตงกี
อยากกินมาหลายรอบแล้ว
นี่
มีน้ำอะไรซอสขิงเหรอ
กินตามตังกูสวัสดีค่ะ วันนี้พามากินไก่บุญตงนะคะ
อืมผมได้อะไร
เริ่มเลย
อือหือ
อันนี้เขาเรียกข้าวอะไรนะ
ไก่ต้นตำรับอืมข้าวมัน
ข้าวมันข้าวมัน นี่ มีหมูแดงด้วยนะคะ นี่
อือหืออืมรากบัวอร่อยมากลอง
ว้าว สุดยอด อ่ะ
อืม
ฟาวค่ะ ฟาวเมื่อกี้
ข้าวมันไก่หอม
อ่าเอาลองหมูแดงบ้างสิ
อืม
อันนี้หมูแดงนะคะ
อืมอร่อยทุกอย่าง
ข้าวอร่อยมาก
ข้าวมันอร่อยมากเลยนะคะ ข้าวมัน
ที่ไม่เบื่อ
ว้าว
อืม สุดยอด
เดี๋ยวเราลองมั่งนะคะทุกคน
เอาเลยครับ จัดไป
นี่นะคะ
เป็นไง อยากกินมาหลายรอบแล้วมาไม่ได้กิน
ข้าวอร่อยมาก
ใช่ เป็นสูตร
ข้าวมันจริงๆอืมอร่อยทุกคน
สูตรสิงคโปร์ไง
เยี่ยม
อืม
อันนี้คืออะไรเนี่ย
คะน้าฮ่องกงผัดน้ำมันหอย
คะน้าผัดน้ำมันหอยฮ่องกงเนาะพูดกันง่ายๆ
อืม
อืมสุดยอด
ไงนะ
อืมใส่เลย
อืม
อร่อยใช่ไหม
อันนี้คืออะไรนะคะ
เต้าหู้ทอดพริกเกลือค่ะ
เต้าหู้ทอดพริกเกลือ อันนั้นคือ
อือหือ
ผักโขมไข่สามอย่าง
ผักขม ไข่ไข่สามอย่างเนาะ
อืม
อืมแจ๋ว
อันนี้ลงช็อตได้
อันนี้มะเขือ
ของ
ฮะ
มะเขือกรอบ ราดซอส ราดซอสหวานหวาน
ราดซอสหมูสับ
ราดซอสหมูสับ
มะเขือม่วงทอดกรอบราดซอสหมูสับ
โอเค
โอ้มีนักพากย์เลย แล้วนี่อะไร
อันนั้นบอกแล้ว
ผักขมราดซอสเอ้ย
อือหือ
ไข่สามอย่าง
อ่า อ่ะกินเลยต่อกินเลย กินเลย กินเลย เอา
ชอบไก่
เอากินเลย
วันนี้ไข่เค็ม
น่า
นี่มันมีช้อนด้วย
ค่อยๆนะลูก ร้อนฮะ ปะปีใช้ตะเกียบอีกแล้วใช้ก็ไม่เก่งนะ แต่อยากใช้ ตักเลยสิ มีช้อนอยู่นะ เป็นไง อร่อยไหมลูก
อืมผมเขาชอบ
อาหารคนจีนนะคะ อร่อย
อือหือ
กินสบายท้องค่ะ เนี่ย
อืม
อ่ะ เอานี้ เอานี้ อันนี้ อันนี้ นี้เลย
ไม่ต้องช็อตแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแล้ว
อือหือ อืม
เนี่ย
อร่อยมาก
มาก
แต่น่าอร่อย
อืมลูกชอบอันนี้
เนี่ยอันนี้เต้าหู้ทอด
อืม
นี่
เต้าหู้ทอดเกลือ
เต้าหู้ทอดเกลือ
อืม เป็นไง
อันนี้คู่เหมือนไหมครับ
ก็เต้าหู้อ่ะ
เป็นไง
เต้าหู้นะลูกแต่คือทอดทอดพริกเกลือไง
ก็เต้าหู้ อืม
ไอ้ทอดเกลือ ทอดเกลือ
เว้ย
อร่อยนะคะทุกคน ไป กินกันต่อนะคะ
อืมเออเอออร่อย
อืม
นี่นะคะ อันนี้มาเพิ่มอีกสองอย่างนะคะ กับข้าวเต็มโต๊ะเลยวันนี้ ไม่รู้หิวมาจากไหน
อืม
เนี่ย
หิวมาจากสิงห์บุรี
วันเกิดเขานะคะทุกคน
วันเกิดเขาเลยค่ะ
วันเกิดกินตามตังกรูค่ะ เต็มโต๊ะเลย เอาให้หมดนะทุกคน เอาให้หมดนะ
หิวมั้ย
กินไม่ถูกเลยค่ะ เนี่ยต่อลองอันนี้สิ เนี่ย
อืม
เนี่ย
มีลูกอยากกินเนี่ยเหรอ
พ่อมึงอยากกิน
อืมเรียกว่าอะไรวะ
ไก่ผัดซอสอิมพีเรียล
ไก่ราดซอสเออ
อืม
ไก่ผัดซอสอิมพีเรียล เนี่ย อันนี้นะคะทุกคนเนี่ย
อันนี้นะครับ เมนูผักขมนะครับ ไข่สามอย่างนะครับ
นะครับ
บุญตงกี่นะครับ อร่อยจริง ครูการันตีครับ บัวลอยแห้งนะครับ อือหือ
เขามีซ่อมให้อะพ่อ
นั่นแหละครับ ด้วย อือหือ อร่อยครับ กินหมดด้วย
หมดแล้วทุกคน อิ่ม ไปอีกมื้อหนึ่ง
อย่าสั่งอาหารตอนหิว
กินตามตังกูก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมติดตามและให้กำลังใจเราทุกคลิปนะคะ กินตามตังกรูไม่มีคนดูกรูก็ต้องกินนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนทุกท่านนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ขำไม่จริงอ่ะที่ล้ม